สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าตื่นเต้นมาก ๆ มาคุยกัน คืออยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีหุ้นเทคโนโลยีขนาดเล็กตัวหนึ่งที่แบบซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติวงการหุ่นยนต์เลย แต่ราคากลับพุ่งทะยานไปแล้วกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว หุ้นตัวนั้นก็คือ Vishay Precision Group หรือ VPG ครับ คำถามสำคัญของวันนี้ก็คือ หุ้น VPG เนี่ยเป็นโอกาสการลงทุนที่คุ้มค่าจริง ๆ หรือเป็นว่าแค่กระแสเก็งกำไรระยะสั้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ
ใช่เลยค่ะ คือ VPG เนี่ยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ จากเดิมที่คนมองว่าเป็นหุ้นอุตสาหกรรมวัฏจักร ที่แบบขึ้นลงตามเศรษฐกิจ ตอนนี้ตลาดกำลังประเมินมูลค่าเขาใหม่หมดเลยค่ะ ในฐานะผู้เล่นคนสำคัญใน Supply Chain ของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ Humanoid ซึ่งการวิเคราะห์วันนี้เราจะคุยกันตั้งแต่โมเดลธุรกิจ งบการเงิน ไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้คู่แข่งเลียนแบบได้ยากมากๆ รวมไปถึงโอกาสความเสี่ยง แล้วก็มูลค่าที่เหมาะสมของมันด้วยค่ะ
โอ้โห ครบถ้วนเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมธุรกิจกันก่อนเลยดีกว่า VPG เขาทำอะไรกันแน่ครับ
จริง ๆ แล้ว VPG ไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีหน้าใหม่นะคะ เขา spin off หรือว่าแยกตัวออกมาจากบริษัทใหญ่อย่าง Vishay Intertechnology ตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วค่ะ เพื่อมามุ่งเน้นเทคโนโลยีเฉพาะทางของตัวเองโดยเฉพาะ
เทคโนโลยีเฉพาะทางที่ว่านี่คืออะไรหรอครับ
หัวใจของเขาเลยคือสิ่งที่เรียกว่า bulk metal foil ค่ะ ถ้าให้อธิบายง่ายๆที่สุดนะคะ มันคือเทคโนโลยีตัวต้านทานหรือ resistor ที่มีความแม่นยำและเสถียรสูงมากๆ คือค่าของมันแทบจะไม่เพี้ยนเลย ไม่ว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยน ความชื้นหรือแรงสั่นสะเทือนจะเป็นยังไง ซึ่งมันสำคัญมากในงานที่แบบผิดพลาดไม่ได้เลย อย่างเช่นการบินและอวกาศ หรือหุ่นยนต์ผ่าตัดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการแก้ปัญหาสัญญาณรบกวนหรือ noise ตั้งแต่ต้นทางเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
ฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่เฉพาะกลุ่มมาก ๆ เลย แล้วโครงสร้างรายได้ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
VPG แบ่งธุรกิจออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ นะคะ ส่วนแรกคือกลุ่ม Sensors หรือ Sensors อันนี้รายได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถือเป็นเครื่องจักรสร้างการเติบโต หรือ growth engine ของบริษัทเลยค่ะ โดยเฉพาะตัว strain gauge ที่เป็นพื้นฐานของเซ็นเซอร์รับแรงบิดในข้อต่อหุ่นยนต์
อ๋อ ตัวนี้เองสินะครับที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์โดยตรง
ใช่ค่ะ ส่วนที่ สอง คือกลุ่ม Solution ชั่งน้ำหนักหรือ Weighing Solutions สัดส่วนประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้จะเป็นเหมือนแม่วัวเงินสดหรือ Cash Cow ที่มั่นคงมาก ๆ ก็คือทำพวกระบบชั่งน้ำหนักในโรงงานอุตสาหกรรมต่าง ๆ ค่ะ
ครับ
และสุดท้ายคือกลุ่มระบบวัดค่าหรือ measurement systems ค่ะ อันนี้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลุ่มนี้จะค่อนข้างผันผวนตามเศรษฐกิจโลกหน่อย เช่น ระบบวัดในอุตสาหกรรมเหล็ก หรือระบบทดสอบการชนของรถยนต์ค่ะ
เท่าที่ฟังดูเหมือนเขาใช้ธุรกิจที่มั่นคงอย่างการชั่งน้ำหนัก มาเป็นฐานหาเงินสด เพื่อไปลงทุนในกลุ่มเซ็นเซอร์ที่มีโอกาสเติบโตสูงกว่ามากๆ โดยเฉพาะเรื่องหุ่นยนต์ ผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
เป็นการมองที่เฉียบคมมากค่ะ ใช่เลย นี่คือโมเดลธุรกิจของ VPG เลยค่ะ คือใช้ความมั่นคงจากธุรกิจเดิม มาต่อยอดธุรกิจใหม่ที่มีอนาคตไกลกว่า
โอเคครับ พอเห็นภาพธุรกิจแล้ว ทีนี้มาดูตัวเลขที่นักลงทุนอยากรู้กันบ้างดีกว่าครับ ผลประกอบการย้อนหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าดูจากข้อมูลนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นปีที่ค่อนข้างยากสำหรับ VPG รายได้ลดลงจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า inventory correction ที่ลูกค้าทั่วโลกลดการสต็อกของกัน แต่พอมาปี สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ก็เริ่มฟื้นตัวชัดเจนขึ้นมาก รายได้ไตรมาส สาม โต ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีสัญญาณบวกที่สำคัญมาก ๆ คืออัตราส่วนคำสั่งซื้อต่อยอดขาย หรือ book to bill ratio เนี่ยสูงกว่า หนึ่งจุดศูนย์ มา สี่ ไตรมาสติดแล้วค่ะ ซึ่งมันบอกว่าความต้องการกำลังกลับมาอย่างแข็งแกร่งเลย
แต่มีตัวเลขตัวหนึ่งที่ผมว่าทำให้นักลงทุนหลายคนต้องหยุดคิดเลย นั่นก็คือ P E ratio ครับ มันสูงมากสูงถึง เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบสี่ เท่า
โอ้โห
แล้ว forward P E หรือ P E คาดการณ์ในอนาคต ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบสาม เท่า คือ P E ระดับนี้มันเหมือนหุ้นซอฟต์แวร์ที่โตเร็วๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนพวก SaaS เลย
ใช่ครับ แต่นี่มันคือบริษัทฮาร์ดแวร์กึ่งอุตสาหกรรมนะ มันมันสมเหตุสมผลจริงๆหรอครับ หรือว่ามันเป็นฟองสบู่
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมาก ๆ ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยเรื่อง valuation ตอนนี้ P E ระดับนี้มันสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่แถวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่าไปเยอะมาก มันแสดงว่านักลงทุนยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อโอกาสในอนาคต หรือที่เราเรียกว่า growth premium ซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องหุ่นยนต์ Humanoid นั่นเองค่ะ
แล้วความสามารถในการทำกำไรล่ะครับ เป็นยังไง
จุดนี้น่าสนใจค่ะ เพราะถ้าเรามองไปที่อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ของ VPG เนี่ยแข็งแกร่งมาก อยู่ที่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมมาก แสดงว่าเขามีอำนาจในการตั้งราคา หรือ pricing power ที่ดีเยี่ยมเลย
งบการเงินแข็งแกร่ง กำไรขั้นต้นก็สูง แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ต้องไปแข่งตัดราคากับใคร แล้วฐานะทางการเงินโดยรวมล่ะครับ แข็งแกร่งแค่ไหน
นี่คือจุดแข็งที่สุดของ VPG เลยค่ะ งบดุลของเขาแข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการ หรือที่เขาเรียกกันว่า Fortress Balance Sheet เลย ณ สิ้นไตรมาสสามปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทมีสถานะเป็นเงินสดสุทธิ หรือ Net Cash อยู่ประมาณ หกสิบหก ล้านดอลลาร์ และมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ D E ratio ที่ต่ำมาก ๆ แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม เท่านั้นเอง
โอ้โห แทบไม่มีหนี้เลย
ใช่ค่ะ สภาพคล่องเหลือเฟือมาก
แต่การมีเงินสดเยอะๆ แต่ R O I C หรือผลตอบแทนต่อเงินลงทุนตอนนี้อยู่ที่แค่ สองเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนเอาเงินไปฝังดินหรือเปล่าครับ คือนักลงทุนอาจจะอยากเห็นเขาเอาเงินไปทำอะไรที่มันเสี่ยงและได้ผลตอบแทนสูงกว่านี้ หรือจ่ายปันผลออกมาดีกว่าไหม
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวเลข R O I C ที่ สองเปอร์เซ็นต์นี่น่ากังวล เพราะมันแปลว่าทุกๆ ร้อย บาทที่บริษัทลงทุนไป ตอนนี้สร้างผลตอบแทนกลับมาแค่ สอง บาทเอง ซึ่งเป็นผลมาจากกำไรที่หดตัวไปในปี สองพันยี่สิบสี่ โจทย์ใหญ่ที่สุดของผู้บริหารตอนนี้ก็คือ จะใช้เงินสดมหาศาลนี้ไปลงทุนในโปรเจกต์หุ่นยนต์ ให้มันงอกเงยกลับมาเป็น อาร์ โอ ไอ ซี ระดับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในอนาคตได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ตลาดกำลังเดิมพันและให้ราคาสูงลิ่วอยู่นั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องปันผลล่ะครับ
ด้วยเหตุนี้เลยค่ะ บริษัทจึงยังไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผล เพราะเน้นนำเงินสดทั้งหมดไปลงทุนต่อเพื่อการเติบโต แล้วก็ซื้อหุ้นคืนค่ะ
ซึ่งก็โยงกลับมาที่คำถามก่อนหน้านี้เลยครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ VPG มีอำนาจในการตั้งราคาสูง จนมี gross margin ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ อะไรคือคูเมืองที่ว่านั่นครับ
จุดนี้สำคัญมาก และเป็นหัวใจของความน่าสนใจในระยะยาวของ VPG เลยค่ะ คูเมืองหลักของ VPG คือสิ่งที่เรียกว่า high switching costs หรือต้นทุนในการเปลี่ยนยี่ห้อที่สูงมาก ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าลูกค้าซึ่งอาจจะเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือระบบป้องกันประเทศ ได้ออกแบบวงจรและระบบทั้งหมด โดยใช้ตัวต้านทาน bulk metal foil ของ VPG ไปแล้ว การจะเปลี่ยนไปใช้ของยี่ห้ออื่นที่อาจจะถูกกว่านิดหน่อย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะนั่นหมายถึงการต้องรื้อ ออกแบบและทดสอบระบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งมีต้นทุนมหาศาลและเสียเวลาอย่างมาก
โห นี่มันยิ่งกว่าโดนล็อกไว้ใน Ecosystem อีกนะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกับความปลอดภัยหรือชีวิตคนเลย การจะเปลี่ยนนี้แทบเป็นไปไม่ได้จริง
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้แบรนด์ในเครือของ VPG อย่าง Vishay Foil Resistors หรือ เค แอล แอล เค ก็ได้รับการยอมรับในวงการวิศวกรรมว่าเป็นมาตรฐานทองคำหรือ Gold Standard มานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว สิ่งนี้สร้างความได้เปรียบด้านชื่อเสียงที่คู่แข่งหน้าใหม่ยากจะทัดเทียมได้ค่ะ
และนั่นก็นำเรามาสู่ธีมการลงทุนหลักที่ขับเคลื่อนราคาหุ้น VPG ในปัจจุบัน ก็คือ The Humanoid Opportunity โอกาสจากหุ่นยนต์ Humanoid เรื่องนี้มีความคืบหน้าเป็นรูปธรรมไปถึงไหนแล้วครับ
เรื่องนี้น่าตื่นเต้นมากค่ะ ในการประชุมกับนักลงทุนครั้งล่าสุด Ziv Shoshani ซึ่งเป็น ซี อี โอ ได้เปิดเผยข้อมูลที่สำคัญมาก เขากล่าวว่าบริษัทได้รับคำสั่งซื้อมูลค่า สามจุดหก ล้านดอลลาร์ ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์หุ่นยนต์ Humanoid แล้ว และกำลังทำงานร่วมกับลูกค้ารายใหญ่ สอง รายอย่างใกล้ชิด โดยคาดว่ายอดสั่งซื้อจากลูกค้ารายหนึ่ง จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ
นี่คือการยืนยันแล้วว่า VPG ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นทางทฤษฎี แต่ได้เข้าไปอยู่ใน Supply Chain จริง ๆ แล้ว และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอย่างคุณซิฟโชชานีเขามองอนาคตของบริษัทไว้อย่างไรบ้างครับ
คุณเซฟโชชานีมองว่า VPG กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจากการเป็นหุ้นวัฏจักร ไปสู่หุ้นเติบโตในธีม Robotics เขาได้วางกลยุทธ์ สาม เสาหลักเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะ หนึ่ง คือ Organic Growth หรือการเติบโตจากภายใน โดยเน้นลงทุน อาร์ แอนด์ ดี และขยายกำลังการผลิตไปอินเดียเพื่อลดต้นทุน สอง คือ เอ็ม แอนด์ เอ หรือการเข้าซื้อกิจการ เพื่อเสริมเทคโนโลยีที่ยังขาด และ สาม คือ Share Buybacks หรือการซื้อหุ้นคืนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผู้ถือหุ้นค่ะ
เรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ ก็น่าสนใจนะครับ เขามองหาบริษัทแบบไหน เป็นคู่แข่งหรือเป็นเทคโนโลยีอื่นที่จะมาเติมเต็มครับ
เป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะ แต่จากที่ผ่านมา VPG มักจะมองหาบริษัทที่มีเทคโนโลยีเฉพาะทางมาเสริม portfolio ของตัวเอง เช่น บริษัทที่เชี่ยวชาญด้านเซ็นเซอร์ประเภทอื่น หรือซอฟต์แวร์ที่มาช่วยเพิ่มมูลค่าให้ฮาร์ดแวร์ของพวกเขา การมีเงินสดเยอะทำให้พวกเขามีกระสุนพร้อมสำหรับการเข้าซื้อกิจการได้ทันทีเลยค่ะ
ฟังดูมีทิศทางที่ชัดเจนมาก แต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ด้วยความคาดหวังที่สูงขนาดนี้ อะไรคือความเสี่ยงหลักๆของ VPG ที่นักลงทุนต้องจับตามองเป็นพิเศษครับ
มีอยู่ สี่ ประเด็นหลักๆ ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ ข้อแรกและใหญ่ที่สุดเลยคือ valuation risk หรือความเสี่ยงด้านมูลค่า การที่หุ้นซื้อขายกันที่ forward พี อี สูงกว่า ห้าสิบ เท่า มันคือการซื้อความคาดหวังล้วนๆ หากโปรเจกต์หุ่นยนต์ล่าช้า หรือยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า ราคาหุ้นก็อาจจะปรับฐานลงแรงได้ค่ะ
ครับผม
ข้อที่ สอง คือ geopolitical risk หรือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ เพราะฐานการผลิตและศูนย์วิจัยที่สำคัญส่วนหนึ่งอยู่ในอิสราเอล ความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็อาจจะกระทบการดำเนินงานได้ ข้อที่ สาม คือ cyclicality risk หรือความเสี่ยงจากวัฏจักรเศรษฐกิจ อย่าลืมว่ารายได้ส่วนใหญ่ยังมาจากอุตสาหกรรมดั้งเดิม ถ้าเศรษฐกิจโลกถดถอยก็จะกระทบโดยตรงค่ะ และสุดท้ายคือ currency risk หรือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วในมุมของนักวิเคราะห์มืออาชีพล่ะครับ เขามองหุ้นตัวนี้ยังไงกันบ้าง
จุดนี้น่าสนใจและอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเล็ก ๆ ได้เหมือนกันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำซื้อหรือถือหุ้น VPG แต่ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของพวกเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งมันต่ำกว่าราคาตลาดปัจจุบันที่วิ่งไปแถวๆ ห้าสิบ ดอลลาร์แล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ นักวิเคราะห์บอกว่าเป้าคือ สี่สิบสอง แต่ราคาตอนนี้ ห้าสิบ นี่แปลว่า Wall Street กำลังบอกให้ขาย แต่ใช้คำว่าถือเพื่อรักษาน้ำใจหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ค่ะ แต่มันอาจจะหมายความได้สองอย่าง อย่างแรกคือราคาหุ้นอาจจะวิ่งนำหน้าปัจจัยพื้นฐานไปไกลแล้วจริง ๆ หรืออย่างที่สองคือนักวิเคราะห์อาจจะยังไม่ได้ปรับประมาณการเพื่อรวมโอกาสมหาศาลจากธุรกิจหุ่นยนต์เข้าไปอย่างเต็มที่ เพราะมันยังเป็นเรื่องใหม่และประเมินมูลค่าได้ยาก ซึ่งอันเนี้ยนักลงทุนต้องตัดสินใจเองค่ะว่าจะเชื่อมุมไหน
แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคล่ะครับ กราฟราคาเป็นอย่างไรบ้าง
ในภาพรวมเชิงเทคนิค ถือว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้น หรือ uptrend ที่แข็งแกร่งมากค่ะ แนวต้านถัดไปที่ต้องจับตาก็คือจุดสูงสุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวรับสำคัญจะอยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนมากครับ ถ้าอย่างนั้นมาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้ว สรุปทั้งหมดแล้ว VPG น่าลงทุนไหมครับ ผมขอให้ข้อมูลผลตอบแทนย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับ หนึ่ง ปีล่าสุด VPG บวกไปถึง หนึ่งร้อย ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่บวก ห้าสิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าให้สรุปมุมมองการลงทุนนะคะ VPG เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในธีมหุ่นยนต์ Humanoid อย่างมาก และต้องเป็นผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูงมาก ๆ ด้วย ณ ราคาปัจจุบันต้องยอมรับว่าแพงและสะท้อนข่าวดีไปมากแล้ว กลยุทธ์ที่น่าจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่สนใจคือการรอจังหวะย่อตัวหรือ buy on dip อาจจะรอให้ราคาปรับฐานลงมาในโซนแนวรับที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นโซนที่ valuation จะสมเหตุสมผลมากขึ้น และเพิ่มส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ค่ะ
แล้วมีจุดไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษในระยะใกล้นี้ไหมครับ
มีค่ะ จุดชี้วัดที่สำคัญที่สุด คือผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ซึ่งจะประกาศในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ ให้จับตาดูตัวเลขคำสั่งซื้อจากกลุ่มหุ่นยนต์อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ หากตัวเลขเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ ก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าปัจจัยพื้นฐานกำลังจะวิ่งตามราคาหุ้นที่นำไปก่อนได้ทันค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า VPG ถูกซื้อขายในราคาที่สูงลิ่วเพราะความคาดหวังในโลกอนาคตของหุ่นยนต์
แต่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดในอีกมุมหนึ่งนะคะ จุดแข็งที่สุดของ VPG ไม่ใช่แค่เรื่องหุ่นยนต์ แต่คือเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำ และเสถียรภายใต้สภาวะที่สุดขั้ว ในขณะที่ เอ ไอ และหุ่นยนต์กำลังจะก้าวออกจากโรงงานที่ควบคุมได้ง่าย ไปสู่โลกแห่งความจริงที่วุ่นวายและคาดเดายากขึ้นทุกวัน ความสามารถในการวัดค่าที่ไม่สั่นคลอนนี้ จะมีมูลค่ามหาศาลเพียงใดในอนาคต และเป็นไปได้หรือไม่ว่า แม้ราคาหุ้นจะดูแพงมากในวันนี้ แต่ตลาดก็อาจจะยังประเมินมูลค่าที่แท้จริงในระยะยาวของมันต่ำเกินไป นี่คือคำถามที่น่าขบคิดค่ะ